สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านหินพระธาตุเขาสามร้อยยอด Stone for Life นะคะ วันนี้ก็พบกับส้มเช่นเคยนะคะ วันนี้ส้มก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติหลวงปู่ทวดสั้นๆให้ฟังนะคะ ก็คือหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นสมเด็จพระเจ้าพระโคะนะคะ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในภูมิภาคในฐานะของพระที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีอิทธิพล มีอิทธิปาฏิหาริย์จนได้สมญานามว่าหลวงปู่ทวดเหยียบทะเลน้ำจืดนะคะ โดยผ่านการเล่าเรื่องสืบต่อกันมาไม่รู้จบ ยิ่งนานวันยิ่งขยายวงกว้างออกไปนะคะ กลายเป็นความเชื่อและศรัทธาที่ฝังใจชาวไทยหลายคนนะคะ ในปัจจุบันนี้เนาะ ประเทศไทยนะคะ จากการกล่าวอ้างอิงนะคะ มีหนังสือหลายเล่มเลยที่เป็นตำนานหลักฐาน ประวัติศาสตร์ กล่าวไว้ว่าหลวงปู่ทวดนะคะ ท่านเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงๆนะคะ สามารถบอกได้เลยค่ะว่าท่านชื่ออะไร บ้านเดิมอยู่ที่ไหน เกิดที่จังหวัดอะไรนะคะ เมื่อ ท่านออกไป ธุดงค์นะคะ เมื่อท่านเห็นว่าการศึกษาที่นครศรีธรรมราชนั้นเพียงพอแล้ว จึงได้โดยสารเรือสำเภานะคะ เดิน เพื่อที่จะได้เดินทางกลับไปยังกรุงศรีอยุธยา และในระหว่างทางนั้นนะคะ ได้เกิดคลื่นลมทะเลปั่นป่วนมากเลย ที่เมืองชุมพรนะคะทำให้เรือไม่สามารถแล่นฝ่าคลื่นลมไปได้ จึงต้องทอดสมออยู่ถึง 7 วันนะคะ เสบียงอาหารและน้ำก็เริ่มหมดไปเรื่อยๆเนาะ บรรดาลูกเรือนะคะ ได้ตั้งข้อสงสัยว่าการที่มีอาเพศในครั้งนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าพระเจ้าสามีราม จึงตกลงใจกันเพื่อที่จะส่งพระเจ้าสามีรามนะคะ ขึ้นเกาะเหมือนเดิมเนาะ จากนั้นนะคะจึงได้นิมนต์พระเจ้าสามีรามเนี่ยลงเรือเล็ก ระหว่างทางที่พระเจ้าสามีรามนั่งในเรือเล็กนะคะ ท่านก็ได้นำเท้าเนี่ยลงไปแช่ในน้ำทะเลก็เกิดความอัศจรรย์ขึ้น น้ำทะเลบริเวณนั้นนะกลายเป็นน้ำทะเลที่มีประกายแวววาว เจ้าสามีรามจึงบอกว่าให้ลูกเรือนั้นตักน้ำขึ้นมาดื่ม และเมื่อดื่มเข้าไปแล้วก็รู้สึกได้ว่าน้ำทะเลนั้นกลายเป็นน้ำจืดเลย จากนั้นนะคะ จึงได้ช่วยกันตักไว้เพื่อที่จะได้ประทังชีวิตกันต่อไปเนาะ อันนี้ก็คือเป็นประวัติคร่าวๆนะคะ ของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ เราจะมีหลวงปู่ทวดนะคะ ขนาดอยู่ที่ฐานประมาณสัก2เซนนะคะ สูงประมาณ3เซนติเมตรนะคะ อันนี้เราจะให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ จะมีลวดลายแบบนี้ หากใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ วันนี้ร้านเอามาให้ดู เป็นตัวอย่างนะคะ 4 องค์นะคะ เป็นตัวอย่าง ถ้าเกิดว่าสนใจองค์ไหนสามารถติดต่อสอบถามกันมาก่อนนะคะ เพราะบางทีนะคะ ลูกค้าหน้าร้านซื้อไปก่อนแล้ว ลูกค้าทางYouTube ทาง Facebook อาจจะไม่ทันนะคะ ก็เข้ามาสอบถามกันก่อนได้เนาะ นอกจากว่าที่ร้านเราอ่ะจะมีขนาด2เซนแล้วนะ ก็จะมีองค์ใหญ่ด้วย เช่นองค์นี้ องค์นี้ท่านก็จะอยู่ที่ประมาณสักฐานอยู่ที่3เซน เราจะวัดจากฐานเนาะ แล้วก็ขนาดความสูงประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะ วัดจากฐานนะคะ ไม่เกิน 12 เซน นี่เราจะให้ดูรายละเอียดใกล้ๆ สวยมากๆค่ะ อันนี้จะเป็นลายหินเนาะ ที่แม่ค้าเห็นมันๆแบบนี้ก็คือแม่ค้าทาน้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมันมะกอกธรรมดาเลย บูชาท่าน ที่ร้านนะคะ ก็วันนี้ส้มเอามาให้ดู2องค์ หากใครสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ แกะสลักสวยมากค่ะ เป็นการแกะสลักด้วยเหมือนด้ามปากกาค่ะ เป็นเครื่องมือที่ใช้ด้ามปากกาแกะไม่มีแป้นพิมพ์นะ เป็นเอกลักษณ์ของหินสามร้อยยอด ไม่มีการยิงเลเซอร์ ใช้ฝีมือล้วนๆเลย หายากมากค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ